สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาอยู่ที่วัดพระอาจารย์ลิ้นคือเก่าเนาะ
อ่า ใจได้
ไปนะ
องค์ปู่ดำ
ห้าร้อยบาทได้กับท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ ขอพรกราบไหว้นะ
ห้าร้อยบาทรับเลยครับห้าร้อยบาทรับเลย
เพียงอ่า สาธุถ้าเข้าถ้าเข้านี่แสดงก็ได้ขายถ้าไม่ได้เข้านี่ขอให้ได้ขายตลอดชีวิต เอาเอาดีๆนะเออเอาพุทโธธัมโมสังโฆถ้าเข้านี่แสดงว่า
ถ้าใครร่วมบุญหนึ่งพันบาทนะครับให้ยกมือขึ้นครับ
ถ้าเข้านี่แสดงว่าขายได้ขายถ้าไม่ได้เข้านี่ขอให้ได้อย่าได้ขายตลอดชีวิตเพียง เออยังพ่อยังบ่ได้ขายจนซุกหัวใส่นี่เอาอะไร
อ่าด้านนี้ครับพระอาจารย์
เศรษฐีเปิดดวงหายเปิดดวงหารวยแก้ดวงตกแก้ดวงซวยแก้ด้วยนะโมพุทธายะให้เงินไหลนองให้ทองไหลมานาซาดีติหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไปให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังให้ผัวรักผัวหลงอ่าสาธุเพียงเออบ้านนี้ไม่รวยไม่ยอมนะ
สา
สา
ธุ อ่าลุกเลยครับด้าน อ่าร่วมบุญหนึ่งพันบาทให้ยกมือขึ้นนะครับ
สาธุเอาเฮงเฮงรวยรวยปังปังเด้อสาธุ เชี่ยงเดินทางปลอดภัยเด้อจากนครศรีธรรมราชสาธุ
อ่าร่วมบุญหนึ่งพันบาท
อ่าเรียบร้อยอ่าห้าร้อยบาทได้ท้าวเวสสุวรรณสามร้อยบาทสามร้อยห้าสิบก็ มีของฝากอ๋อแล้วก็ใครที่นั่นก็นี่นี่
อ่า
ด้านขวามือรับเอาเลย
อ่าอย่าเพิ่งลุกมาครับให้ด้านหน้าออกไปก่อนครับ อ่าเข้ามาแถวเดียวนะครับเข้ามาแถวเดียว
เหรียญหลวงพ่อมหาศิลาหลวงปู่
วางเลยเข้ามาแล้ววางเลยครับ
หลวงปู่มหาศิลา
ระวางเลย อันนี้เอามา เจิม
อ่า นั่งเก้าอี้เลยครับอ่าออกมาแล้วก็นั่งเก้าอี้นะครับอย่าลุกมาเลยนะครับ
แตน
แค่รับปัจจัย
โทรศัพท์ว่าแบบ โทรศัพท์ด้วยค่ะ เซ็นให้หน่อยจ้ะ เดินเส้นให้หน่อย
ไปใส่เรื่องอะไร
ใครอยากได้เด่นพูดทีหลังไหมครับ
มีใครอยากจะได้เหรียญหลวงปู่ศิลาไหม เออมีเหรียญเดียว
อ่ามีใครอยากบูชา
โทรศัพท์เพิ่นเจิม
อ่าลุกลุกมารับอะไรครับลุกมารับเลย
เอา
ค่ะ
ตอนนี้สิบบาทยี่สิบบาทก็เอา
เครื่องอยู่ในมือเจิมล่ะค่ะอันนี้เครื่องหนึ่งค่ะ
อ่าบูชาได้เลยครับ
เท่าไหร่ก็เอาตอนนี้
ก็
เท่าไหร่ก็เอา
เสนอเลยเท่าไหร่ก็ได้
ถวายเท่าไหร่ก็เอาร่วมบุญซะดีๆเท่าไหร่ก็เอา เพราะว่า ใครจะขอให้
เอามาตามมาเลยครับตามมาเลย
เลย
กระเป๋าเงินล้าน กระเป๋าเงินล้าน
ประมาณต้นต้นเดือนตุลาอาจารย์จ่ายค่าที่นะเดือน
เขาใหญ่เขาใหญ่เขาใหญ่ ตามมาเลย
ต้นหรือปลายตุลา
โอเค โทษได้ไหมนะโทษนะครับ
เอาให้แม่ได้
กระเป๋าใครครับ นี่เลยครับ
ของใครครับ
เริ่มแล้วป่ะ
โทรศัพท์สีแดง
แสดงว่า
กระเป๋าใครครับ
รู้จักหลวงพ่อศิลา
เอาลูก
พอดีเป๊ะเลย
นี่บอก
อ่าโยมลูกคุณซื้อที่
อ่า
การการหลัง
เอารูปประคำให้เลยแถม ปกติรูปประคำนี่พันหนึ่ง เพียงเอา ตุ้มเกินเอา คุณลองดูนะว่าจะดวงปังหรือดวงซวยหรือว่าจะเฮงปังสาธุไฟรับอาเขา เพียงเออเกือบซวย
สุดยอด
ผมแทบตายค่อยกระได
ปังปังเลยทีเนี้ย
เอาไปกรอบ ใส่กรอบแล้วห้อยใส่ลูกประคำ
สาธุบุญฟังคือคืออันนี้ไม่รู้
กระเป๋าใบนี้เจิมแล้วเจิมอีกนะ
นี่ขายที่เด้อ
กระเป๋าของใครเนี่ยเคยมาแล้วนี่
ค่ะ ค่ะเคยมาและค่ะ
ปังอยู่บอก
ค่ะปังค่ะ
ปัง
ค่ะ
ได้เลย
ได้
ปังด้านไหน
ปังได้
กระเป๋า
อ่า
นี่เด้อ นี่ลงทุนหนึ่งร้อยบาท
พันบาท
ศูนย์หายไปตัวหนึ่ง
ถูกหวยค่ะได้แสนกว่า
ไม่จำเทได้เนาะ
กับกระเป๋า
กระเป๋าได้
ได้เห็นว่าเกิดตอนนั้น ได้เห็นว่าเกิดตอน
จับเจเสือกเทเป็น
หยิบเลยครับหยิบเลยถ้าเป็น
เลขเท่าไหร่ เลขขายเท่าไหร่ ใครก็ได้ที่เอายื่นโฉนดมา
ห้าร้อยค่ะ ห้าร้อยค่ะ
ทวงหนี้เด้อ
ร้อยเหรียญขอบคุณสาธุค่ะ
มันจะไปสวด
กลับเหรอ
เอากลับ
นี่เท่าไหร่นะ
ใช่ ห้าร้อย
ดอลลาร์
แม่วันก่อนได้เหรียญกลม
เออถ้า
ๆเหรียญท้าวเวสสุวรรณ วันนี้ได้ท้าวเวสสุวรรณ
ร่วมบุญหนึ่งพันบาท
ร่วมบุญซื้อที่ดินหนึ่งพันบาทอ่า ร่วมบุญซื้อที่ดินหนึ่งพันบาท พันหนึ่งแสน
อ่ายกมือขึ้นเลยครับ อ่า ร่วมบุญห้าร้อยบาทได้ท้าวเวสสุวรรณโดย
จะเสียวยัง
ลูกประคำใกล้หมดแล้ว
ค้างเลยครับพระอาจารย์จับแบงค์ไม่ได้
ของใครเองหนึ่งพันบาท
พันบาทรวมบางเด้อ
ว่าสาร่วมมาบาง อ่าวันโอ้โหแล้วมา โชคเปิดหน้าเปิดดวงชะตาเศรษฐีเปิดดวงมหาเฮงเปิดดวงมหารวยแก้ดวงตกแก้ดวงตนแก้ด้วย
สาธุสาธุสาธุ
ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาจนมาค้าขายกิจการงานรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบุญอะไรนี้เป็นเศรษฐี
นี่เนี่ยก็เชื่อ
อ่า
ขอให้รวยหลายล้าน
เอาเลย
อันนี้มันเป็น เอามา
ไปให้การตรวจแล้ว
เอา โอ้รวยรวยรวย สองล้าน มาได้ค่ะ
ลูกลูกนะเออ มาแต่
ค่ะ
เป็นอะไร
เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ มาจากไสคะนี่ จากไหนคะ ฮะ
สวรรค์เขต
สวรรณเขตโอ้ ที่ทางพี่
สวรรค์
เคยไปแล้ว ทางเวียงจันทน์หลวงพระบางก็ไปแล้ว สวรรณเขตก็ไปมาแล้ว นะ
ขายลอตเตอรี่ถูกรางวัล
เออ
หนึ่ง
ตัวใดล่ะเนี่ย เก้าหนึ่ง
โยมบอกว่า
แปดบ่หรือเจ็ดหรือหก
ได้เป็น
เนาะตัวใด
ของผู้เงิน
สามหรือ
ให้หมดนี้
หนึ่งสาม ตัวนี้หกหรือเก้า เก้าหนึ่งสาม
สาธุบุญ
เก้าหนึ่งสาม เอารวยรวย อันนี้ได้ยังสันเนี่ย
เอาแต่ละอันบ่คือกันบ่เจ้
อันนี้ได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 ้
อันนี้ของเจ้เพิ่นมาเจ้มาเที่ยนึงแล้ว
โอ้รวยรวยโอ้เพิ่นบอกว่ารวย
รวยรวย รวยรวย
ยอดรวยนะเนี่ย
นะ
โอ้รวย
บ่แม่นเพิ่นจำกระเป๋าไว้นี่เจ้พร้อม
เออ
ว่ามาเที่ยนึงแล้วบ่แม่น
ยอดรวยเพิ่นจำลายมือเพิ่นได้ ยอดรวยค่ะท่านผู้ชม ใส่ละเพ่นเด้
ผู้ดี
เพ่นได้หยัง
พออยู่
เบิ่งกระเป๋าดูแต่ละกระเป๋าแต่ละคนบ่คือกันเนาะ
รวยบ่คือกันดิเจ้
โอ้
นะนะ
อันนี้ยอดรวย ว่านี่ก็รวยรวยละมั้งนี่รอรอ
แม่น
ยอดรวย จะดูกระเป๋า ว่านี่ก็ยอดรวยคือกันละ ยอดรวยคือกันแต่ว่า
เจิมให้นี่เอาไปบ้างมึง
ของเฮามันยอดรวยคือกัน แต่ว่าของแม่มันชัด รวยรวย ยอดรวย เอาท่านผู้ชมก็ให้ขอรวยรวยไปนำกันโอ้
นะครับ
หลังจากเข้ากราบไหว้พระอาจารย์แล้วแล้วก็มาไหว้ปู่องค์ดำขอพรเพิ่นเสร็จแล้ว แม่น้องคำแพงจุดธูปค่ะ
ลูกเรือก็เป็น
ถามมีโศกมีลาภนำกันกับแม่น้องคำแพง
เออสาธุเขียน
ฮะ
ด้านหน้าเขาไปเข้าแล้ว
ไหน มันจุดไว้แล้วเพิ่นไปใส่แล้ว
ปิดไว้แล้วเพิ่นก็
ใส่
เขียวๆน่ะเจ้
สีเขียวนี่บ่เพิ่งจะเห็น นี่บ่อยู่ทางหน้านี่บ่
เลขเก้า คิดว่าเก้า
เก้าละนี่เก้า
เก้าเห็นแต่เก้าของเพื่อนนั่นล่ะ
เห็นแต่เก้า
ปัจจัยส่ง
ไปจับหมูด้วยครับ ตรงผู้ใดจับโน
ดวงไปดวงนั่นเด้อเนาะลูก
เออ ดวงไปดวงมันจะคิดของเพลงของมัน
อ่า ต้องรออีกแป๊บหนึ่งเจ้
ค่ะ
แม่นของเจ้าว่าสีเขียวๆนั่น
มาแต่ไสนี่
จากกาฬสินธุ์
เห็นเลขเก้าวื้อวื้ออยู่เต็ม
กาฬสินธุ์ อันใด
นะ
หนึ่ง
อันใด
หนึ่ง
ห้าหนึ่งบอกของเพ่นน่ะ
ห้าหนึ่งแล้ว
ห้าหนึ่งล่ะค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งชัดเจนเลย
เงาดำ
ตัวเลขงามแห้งค่ะ
อืมร่วมเลย
ห้าหนึ่งแม่น้องคำแพงแล้ว
ขอแนวทาง
ใช่ไหม สายเพลงน่ะ
ขอแนวทางหยัง
ขอแนวทาง
อ่าร่วมร่วม
รัฐบาลไทยวันที่หนึ่ง
เอาตั้งแต่เล่าไปละไปเอาแต่ห้าน้อยมือแรงไปละไป
กันยายน แมนเมื่อนั้นจุดขอเล่าออกค่าน้อยทั้งบนทั้งล่าง
เออ ออกห้าน้อยทั้งบนทั้งล่างบ่ซื้อเนาะเอาแต่ห้าน้อยพี่ละไป ขอรัฐบาลไทยพร้อม
แนวทาง รัฐบาลไทย
โอ้เขาเจ้าจุดไว้โชคไผโชคมัน
โชคไปโชคมั่นดวงไปดวงมั่นแล้วก็บารมีผู้ใดบารมี
เจ้านั่นแปดบ่
บารมีมัน
บารมีผู้ใด
ของโตแปดบ่ขึ้นนั่น
แม่น
แปดขึ้น
มันดวงไผดวงมันเนาะลูก
เอาไผสิโชค
บารมีเกิด
ปู่สิให้ผู้ใด ค่ะ
ช่วยผู้ใดวันไหนผู้เลือกซี่ดู
ปู่ให้สุคน
ซี่นะ
ไปงานลูกมันก็กาฬสินธุ์ครับแม่
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
มาจากคนเหรอ
แม่ สี่คนครับ
สี่คนจ้ะ เมื่อกี้มาจากสุวรรณเขตกลุ่มใหญ่หนึ่ง
แม่ไม่ได้ไหน
สว่างสกลบ่ไกล
กาฬสินธุ์
อยู่สว่าง
สมเด็จครับ
มาแต่ใส่เนี่ย
สมเด็จ
แยกมาแต่ใส่เอา
ใกล้กันแล้ว
ไปกลับป่ะค่ะ
ไปครับครับมาไปครับ
กลับตัวใกล้ๆนึง
ที่แรกก็ว่าที่เมื่อขาด
อ๋อ จึงเสร็จแล้ว
ไปแต่กรรมครับแต่ครับ
ใกล้ๆนึงเนาะ
เตรียมไว้นะ ลี่เจ้าน่ะเตรียมไว้นะถ้าออกสามตัวตรงนี้ เหมา
อันนี้รู้จักได้แต่หมด
จ้า
รู้จัก
ซื้อลอตเตอรี่
งวดรุ่นมาขอน่ะได้แปดสองมามาออกงวดที่หลัง
อ๋อ ขอมาของวันนั้นได้แปดสองเพิ่งเพิ่งมาออกวัน
โอ้ยมัน
ตามคือกันตาม
นี้
ก็เลยได้
กัน
อืมเมื่อเราบอกโลกดูมีเขาดัง
ตามเนื้อปูเด้อให้ออกวันนี้เด้อ
เป็น
อุ้ย
แก้ด้วยแก้ด้วยแก้ด้วยนะผมใจยังให้ยังไง
เห็นแต่หาหนึ่งหนึ่งหาค่ะ
ยังเดียวนะพระเจ้า
หนึ่งหาบางหนึ่งดังดังเด้
ใช่ปะ
นั่นหยัง
เชี่ยงเอาให้แก้ตัวไหน
ถ่ายไกลเลยบ่งาม
ด้วยใส่ได้
ย่อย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 
ทุเรียงทุ
แม่น้องก็แบ่งได้หาหนึ่ง
ต้องใส่
เอฟซีเพิ่นมาถ่าย
ชัดเจนมากนะตัวที่สามบอมีเลย
เลขศูนย์
บ่มีเลย
อย่าบอกว่าเป็นศูนย์นะ
สาย
บ่มีเลย
ได้มันเข้ากับเลขเกต
บ่มีเลยมีหาหนึ่ง
เออ
อันนี้แปดห้านี่
มาของมีบอลมันเป็นไงเอ้า
แปดห้า
อุ้ยบักสอง
อันนี้เก้าเก้านี่ เก้าเก้าตัวนี้ ตัวนั้นหาหนึ่ง
เรียบร้อย
เอาหาหนึ่งที่ชาติแห่สายเพลง
จะบอกเพื่อนลุกไม่ยาก
หนึ่งชัดมากเลย
เลยครับด้านหน้าลุกเลย
ล่าง
เออได้
หนึ่งล่างหนึ่งหา
ไม่ด้าน
หนึ่งหาเด้อค่ะเลขมาหนึ่งข้างล่าง
ไม่ด้านหน้าออกไปก่อนนะครับ
ขอขอยืมไฟแชทเพิ่นค่ะ
เลขมาหนึ่งฮะ
ใกล้รถแล้ว
มีเท่านั้นล่ะมีแค่สองตัว
แต่ว่ามันบ่ชัด
แสดงว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้
อาจจะเป็นศูนย์
เป็นไหนแค่นั้น
อย่าเดา
เลขสองครับเลขสอง
หยิบได้ครับ
ฮะ
ฮะ
หยิบได้
เลขสอง สอง
สองบอกคือบ่ขึ้น
เดี๋ยวถ้าระเบิด
เลขสอง
ต้องร้อยมันเบิด
อ่าตัดไปใส่ตะกร้าเลยครับ
เพราะว่า ตรงหัวมันขาดไปไหม
บ่มีตัวเลขค่ะอุ้ยเก้าเก้าอีหลีนี่เห็นบ่นี่
โอ้สองเลขสองเลข
เก้าเก้า ฮะอุ้ยเลขสองชัด
โอ้ยเลขสองสาม
ว้ายห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสอง
งามเลยนี่ สองงามเลยนี่ห้าหนึ่งสอง ตัวนี้เป็นเก้าเก้า
เก้าเก้า
อ่าหนึ่งสองเก้า
อันนี้เลขบนติดเก้า อุ้ยซื้อเลยสองหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งสองหนึ่งห้า
สองห้าเด้อ
เออ
หนึ่งสองห้าหนึ่งห้าสอง
สองห้า
เนี่ยแจกแค่เตียนไปเลย
เอาท่านผู้ชมห้าหนึ่งสองเนาะ
เนาะ อาจจะเบิ่งตัวเลข
แต่ว่าเขาเจ้าให้นับตั้งข้างล่างขึ้นไปเป็นสองหนึ่งห้า
ใส่ผู้ตากที่นี่ได้ไหน
สอง หนึ่งสองผู้ใดอยากเอาไปจัดล่าหรือห้าน้อยก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าแม่เพ่นจุดธูปย่ำใดจะออกก่อนตลอดเลย
ก็ได้ปักงูก็ได้ปักงู
ขอลาวออกฮานอย ขอฮานอยออก
ก็ได้ก็ได้
รัฐบาลไทยอย่างสี่นะคะ เอฟ ซี ต้องเบิ่งพิจารณาเอาเนาะตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้แม่เพ่นกะขอ
ผู้ชมโชคดีนะคะสองหนึ่งห้าค่ะ